โอ้ยเตรียมเอากล้วยไปฝากหลานกันเด้อพี่น้อง หลานข่อยกินดีดีมื้อวานแม่น ดีกับไปซื้อกล้วยหอมมาให้หน่วยเดียวกันญาติกันกิน
เอาติ
เออ กับข้าวโพดนี่น้องพ่อยกินดีดีข้าวโพดนี่เหียนใหญ่อยู่คือหนูนี่แถวหน่อยๆ <laughs> แต่พ่อเขาไป พ่อเขาจะไปนอน มาส่งยาเมื่อเช้านี่ ได้ฮอดเกือบไหม ได้ฮอดเกือบไหมเว้ยเป็นจะสร้างแถววะ
พี่มัดซื้อให้
เนี่ย มัธยาซื้อตะเกือบให้หลานซี่คู่แล้ว หลานน้อย เกือบให้หลานน้อยมีย่ากับปลากระโพดไปกระโพดข้าวเหนียว ปูเถิงออกมาใส่น้ำพ่อง ต้มกล้วยสองหวี เป็นตัวสร้างแต่บ่มีถุงใจเลยสิ
มัดว่ามีถุงบ่มัด นี่เอาถุงเหลืองนี่ออก
ต้องเล่น ต้องเล่น เพิ่นเฮ็ดจะได้เดินเจ้า
ประกอบได้ยังบัดเนี่ย
ได้แล้ว
ได้เล่นแล้วยัง
ได้เล่นแล้ว อีหนึ่งบ่กล้าขึ้นนั่งหนึ่งกล้าขึ้นอยู่
บัดอยู่ข้างในเฮียนคือแย่งกันอยู่
เย้
ขึ้นมา
โอ้นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ย้ม
โอ นักแสดงนำหญิง อยู่ เพิ่นนะ
อ่ะลุกขึ้น
วันนี้เห็นปู่บอยให้นิดนึง
โอเค
ปู่บอยอันรักหอม รักได้หอมได้อยู่แต่บ่ให้ปานใด
ขี่รถอ้อมประเทศคนนี้
เออรอติดตามคลิป ของมัธยา
หาวนอน เอาไปหายาไป
ยังดีนะไฟอันดับแต่ว่าลม
ไฟตกแต่ว่าลมยังมานะ
ข่อยบ่ได้แล่นดอกมัน โอ๊ยไปยกมืออยู่เด้อ ไปน้ำ ไปน้ำบ่
อยู่น้ำ
อ่ะบ๊ายบาย เออนะ เออ
อยากยิ้มอยากให้
อีหลีเออเนี่ย
ไป วิ่งเลยขึ้นรถ บายบายค่ะ
บ๊ายบายทำไมลูก
ก็อย่าเลี้ยว เดี๋ยวดุมยงมัน
เอา
เย้ ขวดอะไรอย่างอยู่พี่ขวัญ
ลองเอาไปนั่งรถกันนะมัด
โอ้ย
บ่เอาบ่เอา
เสียบ่ มื้อนี้เราบ่ให้แล้วเด้แต่ว่ากันเป็นอย่างแต่ว่ากันอยู่นำกันอีกชั่วโมงหนึงนี่บ่ได้พากันรอแท้แล้ว
ได้ เราสิไปกับน้องเลยแหละเราอันนี้แล้ว ป๊าดลูกชายมาส่งแต่เช้าเลยบ่จ้า
จ้าเขายานเขานอนหลับ
โอ้คันหลับแล้วก็ยาวเลยเด้เนาะ
ขึ้นไปก็แม่นกันนอนเราบ่อยากปลุกแล้วขึ้นไปอาบน้ำแล้วเราก็ลงมา
ลืมหยังน้อบัดนี้
เรายืนสังเกตสังกาเบิ่งบ้าน
แม่น ใส่เกียร์ถอยจ้า
บ่เรากำลังเบิ่งอันนี้อยู่ เราเบิ่งหม้องอ่ะเราสิขี่ไปเบิ่งหม้องหมู่พี่เอ สิมาเห็นนะ ปูมาแล้วปูมาแล้ว
โอ้ย โอ้
อ้าวปูมารับแล้ว
โทรศัพท์แม่มาไปลงไป
เอาเดี๋ยวน้องน้องออกมาลูก
มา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 หาย่า
เบิ่งเบิ่งขาไปเบิ่งโทรศัพท์กูไปเบิ่ง